ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Shin's Project นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของเถ้าแก่ชินที่รับบทโดยฮันซอกยูเจ้าของร้านขายไก่ทอดผู้มีประวัติอันลึกลับ ที่จำเป็นต้องรับโจฟิลิปที่รับบทโดยแบฮยอนซองผู้พิพากษามือใหม่มาเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ของร้าน และต้องร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้กับชาวบ้านด้วย skill เจรจาของพวกเขา เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Shin's Project มิสเตอร์ชินรับจบนั่นเองนะครับ และแล้วนะครับก็มาถึงซีรีส์ของทาง Viu นะฮะ เรื่องนี้เลยกับ Shin's Project นะครับมิสเตอร์ชินรับจบนะครับที่นำแสดงโดยคุณฮันซอกยูนะฮะหรือว่าหมอคิมซาบูของเรานั่นเองนะฮะซึ่งเป็นซีรีส์ที่ผมรอคอยมากเลยเพราะว่า เป็นนานๆทีที่ผมจะได้เห็นคุณฮันซอกยูมาเล่นบทออกแนว comedy นะฮะและที่สำคัญมาขายไก่ทอดด้วยนะครับ อันนี้ก็เลยอยากรู้ว่ามันจะมาในทรงไหนนะฮะก็ในคอนเซปต์ของ Shin's Project นะครับ จริงๆก็คือว่า มันเป็นซีรีส์แนวกฎหมาย แล้วก็ไปแก้ปัญหาต่างๆ ให้กับเคสทั่วไปที่มันจะมีความคล้ายๆกับซีรีส์สืบสวน แล้วก็ซีรีส์แก้แค้นหลายๆเรื่อง ผมว่าถ้าเท่าที่ดูนะ ที่มีความใกล้เคียงสุดมันจะคล้ายๆ Taxi Driver แต่ว่าจะไม่ได้บู๊เยอะก็คือจะเน้นแบบว่าเป็นการคลี่คลายปมต่างๆ แล้วก็จัดการคนร้ายนะครับด้วย skill เจรจานะครับ แล้วก็จัดการลงโทษตามกฎหมายนั่นเองนะครับ โดยที่ ผมว่าจุดเด่นๆของเรื่องนี้มันก็คือความอยากรู้อยากเห็นของเราว่าตัวละครของชินซาจังนะครับหรือว่าเถ้าแก่ชินของเราเนี่ย สรุปมึงเป็นใครครับ <laughs> อันนี้ผมดูมา4ตอนแล้วนะแล้วคือมันค่อยๆเฉลยแอบๆเฉลย ซึ่งไม่รู้จริงไม่จริงก็ไม่รู้ด้วยนะ แต่ว่ารู้อย่างหนึ่งก็คือว่าเขาน่าจะเคยเป็นแบบนักเจรจาในตำนานอะไรประมาณนี้ แต่ว่าตำแหน่งอะไรจริงๆจังๆมาก่อนเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าในเรื่องจะค่อยๆเฉลยไปว่าเถ้าแก่คนนี้เคยทำงานอะไรมาก่อน แล้วก็มาเปิดร้านขายไก่ทอด ซึ่งจริงๆอ่ะอาชีพหลักเขาคือขายไก่ทอดแหละครับ แต่ว่ามันก็จะมีงานที่คอยต้องมาคอยเจรจาไกล่เกลี่ยให้คนต่างๆนะครับ รวมถึงมันจะมีเคสพิเศษต่างๆ ที่ส่งมาให้เขาคอยจัดการด้วยนะ เพราะว่าเขาก็คือเป็นเบอร์ต้นของวงการด้วยนะครับ โดยที่เรื่องราวเนี่ยมันจะมาเริ่มต้นตอนที่จะมาเล่าฝั่งของโจฟิลิปนะครับที่รับบทโดยคุณแบฮยอนซองนั่นเองนะครับเขานะครับเป็นผู้พิพากษามือใหม่เลยนะครับที่เพิ่งเรียกว่าจบมาแล้วก็กำลังจะบรรจุ แล้วก็เริ่มทำงานวันแรกนะครับ แต่ว่าดันไปโดนผู้พิพากษาคนหนึ่งนะที่เป็นผู้พิพากษาแบบรุ่นเก่าชื่อดังคนหนึ่งครับก็ลากตัวมาแล้วก็มาฝากฝังไว้ที่ร้านเถ้าแก่ชินแล้วแบบว่าทำงานที่นี่นะ ซึ่งอย่าว่าแต่ตัวละครเลยคนดูอย่างผมยังงงเลยว่าอะไรนะ เอาผู้พิพากษาทำงานวันแรกมายัดในร้านขายไก่ทอดเพื่อ แล้วมันก็จะให้เราค่อยๆรู้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือการเรียนงานอีกแบบหนึ่งนะเพราะว่านอกจากเอาโจฟิลิปเนี่ยมาฝากฝังไว้ที่ร้านขายไก่ทอดแล้วเนี่ยคือเขาอ่ะก็คือจะมีคดีคดีหนึ่งอ่ะฝากให้ตัวเถ้าแก่ชินจัดการให้ด้วยนะครับซึ่งผิวเผินแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นคดี เป็นคดีฟ้องร้องทั่วไประหว่างผู้ค้าขายอาหารทะเลนะครับกับรายการทีวีที่แบบว่าเหมือนเอาข้อมูลเท็จไปออกแล้วก็จะต้องขึ้นลงขึ้นศาลกันแต่ว่าผู้พิพากษามองว่าไม่อยากจะให้ถึงขั้นต้องไปฟ้องร้องเงินวุ่นวายเพราะมันใช้เวลานานใช้ค่าใช้จ่ายเยอะด้วยทำให้ประชาชนเดือดร้อนเพราะฉะนั้นฝากเถ้าแก่ชินช่วยไปเจรจาให้หน่อยให้เขายอมความกันประมาณนี้ตอนแรกผมคิดอย่างนั้นตอนแรกผมก็เลยคิดว่าแบบอ๋อมันก็คงมันแบบ ซีรีส์เจรจาต่อรองมันก็คือให้พระเอกอะใช้ skill ในการเจรจาต่อรองให้ปิดเคสง่ายๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหมปรากฏว่าไม่ใช่เว้ย <laughs> ปรากฏว่าไม่ใช่พอดูไปสักพักหนึ่งแล้วแบบเอ๊ะเดี๋ยวนะทำไม เริ่มมีเป็นแก๊งอันธพาลวะเอ๊ะทำไมมันเริ่มมีการขู่ฆ่าวะเอ๊ะทำไมมันเริ่มมีการใช้รถบรรทุกมาจัดการฝั่งพระเอกวะคือหลังๆเริ่มแบบ ทำไมสเกลมันดูใหญ่จังมันดูเริ่มผิดกฎหมายแล้วมันถึงกับฆ่ากับแกงคนอื่นเลยที่มาขัดขวางครับก็เลยแบบเอ๊ะไม่ใช่แล้วแหละสุดท้ายนู่นเนี่ย พอเรื่องราวเฉลยไปเรื่อยๆครับมันก็เลยจะได้เห็นว่าเคสต่างๆที่เกิดขึ้นใน Shin's Project เนี่ยมันจะเป็นเคสที่ถูกบังหน้าด้วยคดีเล็กๆเหมือนกับไม่มีอะไรแหละแต่จริงๆแล้วอ่ะมันจะมีการสาวไปถึงคดีใหญ่ที่ซ่อนไว้อยู่นะเพราะอย่างเคสเนี้ยมันก็จะมีเรื่องของแก๊งที่แบบว่าไปเก็งราคามาแล้วก็ไล่ที่เพื่อเอาที่ดินของชาวบ้านไปขายในราคาสูงอะไรประมาณนี้ซึ่งเคสที่เหลือจะประมาณนี้หมดเลยครับเปิดฉากด้วยคดีที่แบบว่าดูเหมือนไม่มีอะไรมีคนไปร้องเรียนสำนักงานเขตหลายๆครั้งก็ให้เถ้าแก่ชินไปจัดการ คนส่งของโดนบูลลี่มาประมาณนี้ก็ให้เถ้าแก่ชินไปจัดการแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยแต่ละเคสซึ่งผมบอกเลยว่าทำออกมาโคตรจะดีเลยนะฮะแล้วสนุกมากๆนะครับซึ่งเราก็จะได้เห็นว่า skill การต่อรองของเถ้าแก่ชินเนี่ยก็คือมันมาหลากหลายมากเพราะว่าคือเขาเก๋าเกมมากนะฮะสิ่งหนึ่งที่คุณอาจจะรำคาญฮะ <laughs> อาจจะรำคาญนิดนึงก็คือว่าด้วยความที่เขาอ่ะเก๋าเกมจัดอ่ะเวลาเขาคือเขาเก่งนะเขาฉลาดมากมีแผนการเยอะรู้ว่าต้องทำ1 2 3 4แต่ประเด็นก็คือว่าเขาไม่ชอบบอกครับ เขาไม่ค่อยบอกทีมงานตัวเองเท่าไหร่เขาก็แบบว่าไปทำอ่ะทำไปทำเลย แล้วก็ทำให้บอกว่าเออตอนนั้นแหละ ทำให้ลูกน้องอ่ะไม่รู้เลยว่าเถ้าแก่ชินอ่ะต้องการทำอะไรอยู่แต่ว่าจริงๆสุดท้ายอ่ะคือผลลัพธ์ออกมาดีหมดแหละแล้วก็เราก็จะได้เห็นชินซาจังการละครด้วยนะฮะ <laughs> ก็จะได้เห็นการละครในคนหนึ่งเพราะว่าก็ต้องมีการเล่นละครเพื่อไปสืบหาข้อมูลอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็จริงๆอ่ะนอกจากตัวเถ้าแก่ชินแล้ว ตัวผู้พิพากษาโจแล้วเนี่ยมันยังมีแบบน้องไรเดอร์ที่เป็นพนักงานส่งของให้มีคุณตำรวจที่มีความเกี่ยวข้องกับเถ้าแก่ชินบางอย่างแล้วก็มีตัวแฮกเกอร์ด้วย คือตัวเถ้าแก่ชินเนี่ยมีเรียกว่าทีมงานที่แบบว่าเหมือนเคยมีสร้างบุญคุณกันไว้ทางใดทางหนึ่งอ่ะคอยช่วยเหลือเขาตลอดครับเราจึงได้เห็นแบบเป็นทีมงานที่คอยช่วยกันแก้ไขคดีต่างๆในเรื่องนั่นเองนะครับแล้วก็หนึ่งในความพีคหลายๆอย่างคือนอกจากโอเคหนึ่งคุณจะคาดเดาวิธีการของเขาไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาไม่ยอมบอกแม้แต่ลูกน้องเขาอ่ะเพราะฉะนั้นคนดูไม่ต้องสืบครับคือไม่เข้าใจเลยว่าเขาจะทำอะไรสองก็คือว่าวิธีการต่อรองของเขาบางทีมันไม่ใช่ต่อรองมันไม่ใช่เจรจาด้วยซ้ำอ่ะมันคือการขู่ <laughs> มันคือการข่มขู่นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่ามิติใหม่มากที่ตัวละครพระเอกนะครับคือขู่คนร้ายว่าจะไปจัดการลูกเมียเขา <laughs> ที่ไหนวะ ก็คือต้องบอกงี้ก่อนคือเนื่องจากตัวพระเอกของเราเนี่ย ไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่ทนายไม่ใช่คนที่อยู่ฝั่งกฎหมายเพราะฉะนั้นคือเขาทำทุกทางครับเพื่อจัดการกับคนร้ายโดยที่แบบไม่ต้องไปฟ้องร้องกันนะก็คือจบที่ผมอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็คือบางเคสเนี่ยโอ้โหเก๋าจัดเลยคือแบบมันจะมี เคสเกี่ยวกับการขู่วางระเบิดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแล้วก็จับตัวประกันเงี้ยสุดท้ายก็คือสามารถเข้าไปเนียน ไปนั่งกินข้าวกับคนร้ายได้ด้วยนะแถมไปเป็นตัวแทนฝั่งเจรจาให้คนร้ายด้วย <laughs> คือคุณคิดดู <laughs> แต่ละอย่างนะฮะแล้วก็แบบเหมือนเห็นล่าสุดนี่ถึงขั้นว่าแบบว่าจะไปจัดการนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่งมั้งสุดท้ายก็คือตัวเองลงไปเลือกตั้งสู้ด้วย <laughs> โคตรแบบคือ คาดเดาไม่ได้เรื่องนี้คือคาดเดาไม่ได้เลยว่าตัวชินซาจังหรือว่าเถ้าแก่ชินของเราจะยังไงนะฮะ แล้วก็คือเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นว่าก็ต้องมารอดูเถ้าแก่ชินแล้วก็ทีมงานของเขาในการจัดการแต่ละคดีใช่ไหมแต่ว่าอีกปัจจัยหนึ่งที่เราก็ต้องโฟกัสเหมือนกันก็คือน้องฟิลิปของเราครับตัวผู้พิพากษาฟิลิป ก็คือการที่เขาได้มาเรียนงานที่ร้านขายไก่ทอดเนี่ยครับเราก็จะได้เห็นความจริงของกฎหมายในหลายๆเรื่องผ่านแต่ละคดีเลยว่าบางทีการที่คุณรู้กฎหมายอย่างเดียวมันจัดการคนร้ายไม่ได้เนาะเพราะว่าบางทีคนร้ายก็ใช้กฎหมายในทางที่ผิดบ้างหรือว่าบางสิ่งบางอย่าง ไม่ควรจะใช้กฎหมายจัดการด้วยซ้ำอะไรประมาณนี้ก็จะได้เราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมกับน้องฟิลิปของเรานั่นเองนะครับซึ่งนอกจากน้องจะมา up skill กับนักเจรจาในตำนานแล้วเนี่ยน้องยังมี love line กับน้องไรเดอร์ด้วย ซึ่งน้องไรเดอร์น้องชีอนก็เป็นนักแสดงเด็กที่ตอนนี้คือโตขึ้นเยอะแล้วเป็นสาวแล้วนะครับตอนนี้ออร่านางเอกจับมากเลยแล้วตอนนี้ผมว่าคู่เคมีกับน้องฟิลิปคือดีมากนะฮะอันนี้ก็เลยแบบเป็นอีกเส้นเรื่องนึงที่น่าสนใจนะครับกับการเติบโตของน้องฟิลิปทั้งเรื่องการงานและ love line ของเขาอันนี้น่าสนใจมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับปมใหญ่ที่สุดของเรื่องก็คือความหลังของตัวเถ้าแก่ชินเนี่ยแหละครับที่ว่าทำไมคนที่เป็นนักเจรจาในตำนานเนี่ยทำไมถึงมาเปิดร้านขายไก่ทอดนะครับซึ่งในเรื่องก็เฉลยได้ค่อนข้างเร็วมากนะครับเขาก็มีเหตุผลออกมาชัดเจนซึ่งผมบอกเลยว่าดราม่ามากๆนะครับจึงทำให้ Shin's Project เนี่ยจึงเป็นซีรีส์ที่ ดูง่ายมากเลยอ่ะก็คือมันเป็นคดีแต่ละคดีไปแล้วค่อยๆเคลียร์นะครับโดยที่เถ้าแก่ชินกับทีมงานของเขาก็จะมีหาทางแปลกๆอ่ะในการไปคลี่คลายคดีนะครับซึ่งอย่าลืมว่าพวกเขาไม่ใช่คนที่อยู่ฝั่งกฎหมาย 100% นะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีวิธีการไขคดีที่มันแบบเฮฮาปะทังกามากและรอบนี้คุณฮันซอกยูมาสายฮาเต็มตัว <laughs> แล้วก็คือผมก็รู้สึกแบบว่ามันก็เข้ากับลูกแกเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาจริงจังก็จริงจังเวลาติดตลกก็ติดตลกนะแล้วก็มันจะมีมาดแบบมาดความเป็นอาจารย์คิมซาบูอยู่เหมือนเดิมแหละมีความแบบขรึมโหดเก่งอะไรประมาณนี้นะครับถ้าคุณชอบสไตล์นี้ผมแนะนำเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องนี้ คุณแบฮอนซองโห ออร่าพระเอกจับสุดๆนะครับแต่ว่าโดนแกงทั้งเรื่องโดนเถ้าแก่ชินแกงตลอดนะฮะแต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีบทที่น้องเขาเฉิดฉายได้นะครับแล้วยิ่งมาประกบคู่กับ ตัวชีอนนะฮะ มาประกบคู่กับน้องไรเดอร์ในเรื่องนะครับที่ผมรู้สึกว่าเคมีดีมากเลยอันนี้น่าสนใจมากนะครับก็ต้องมารอดูว่าสุดท้ายนะฮะ เราน่าจะได้เห็นการไขคดีไปเรื่อยๆแหละอันนี้ผมค่อนข้างเคลียร์อยู่แล้วแต่ว่าอยากรู้ว่าสุดท้ายน้องโจฟิลิปเราจะได้เป็นผู้พิพากษาหรือเปล่านะครับหรือว่าจะต้องกลายมาเป็นเจ้าของร้านขายไก่ทอดคนต่อไปนะครับก็ต้องมารอดูกับซีรีส์เรื่อง Shin's Project นะครับมิสเตอร์ชินรับจบนั่นเองนะครับก็จบลงมาแล้วนะครับสำหรับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Shin's Project นะครับซีรีส์นี้ก็ฉายอยู่ช่องทางเดียวช่องทางของ Viu นั่นเองนะครับมาทุกวันอังคารและก็วันพุธนะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับสุดท้ายนี้ที่คุณชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะและอย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ บาย